สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม HoN นะครับ วันนี้เราอยู่กับโปรเจกต์ Alone Night on Hero of Newerth of the Foom People มากมาย วันนี้ก็มากับอีกคนหนึ่งชื่อ Jungle Devil นะฮะเขาก็มาร่วมเล่น Normal กับเรานะครับผม เดี๋ยวขอดูสถิติของเขาก่อนละกัน 1,600 เป๊ะๆ1601.62 ชนะ 219 แพ้ 211 อัตราชนะ 51%ถือว่าใช้ได้นะ วันนี้เรามาอัดกันในตอนตี 5เลยนะครับ วันนี้มาทดสอบความชัดของเกม HoN นะครับ ไม่ได้เล่นมานานนะ ไม่ได้แตะมานานเลย วันนี้เราก็จะมาจัดกันแบบเบาๆนะครับผม ซึ่ง Channel Taro ของเราเนี่ยมันมีเวลาจำกัดนะ อัดได้ไม่เกิน 15 นาที ถ้าเกิน 15 นาทีก็ลงไม่ได้ต้องไปลง Channel S Max นะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะตัดเยอะหน่อยละกัน
โหลมีใครจะป่าไหมครับ
แย่เลยแบบนี้ ทีมงานน่าจะแบบ 5 วินาทีสุดท้ายนะ
<laughs> ครับ
ดูจากรูปแบบ <laughs> ไม่เอานะ
คืออยากจะเล่นป่า
คลิกขวาเลยจะเล่นอะไรคลิกขวาก่อนทีมงานเราอู้คลิกไปก่อนแล้วกูไม่รู้เล่นอะไรกูคลิกมั่วไปก่อนนะ
ป่า
วันนี้เรามาเล่นอะไรดีท่านผู้ชม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมน่าจะเล่นตัวยืนเลนแข็งๆหน่อยนะอย่างเช่นนี่เลย Thunder Bringer นะ
ผมซับเองแล้วกันแน่ใจครับจะเอาเซตนี้อ่ะ
เซตนี้ใช้ได้นะ เอามาเลย แพ้ไปฮ่าฮ่า <laughs> ไอ้ฮีโร่ทีมกูโคตรน่าเกรงขาม มี Thunder Bringer มี Tundra มีนี่ Swiftblade Gunblade Monarch อนาถเลยเกมนี้บอกให้ฮีโร่ทีมเขาก็ไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่นะผมบอกให้ ถือว่าสูสีใช้ได้ โอเค ไปลุยกันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะและแล้ว Thunder ของเราก็ออกมา
อู้ตานี้แม่งแมปสว่างแน่นอนตัวแก้วอร์ดก็มี
ออกของเป็น มานี่นะ แบบนี้เลยนะ รู้ยังน่าจะยังไม่รู้ ถ้าเราไม่ได้อยู่กลางงั้นเราออกเป็นไอเทมสะทุนสะทุนหน่อยสะทุนแล้วก็ถอยด้วย ใช่
ให้ผมไปล่างส
โมนาด
ิ
เอ้าทำไมอย่างนั้นเล่าโอ้โห้
โอ แย่
ผมมาเล่นด้วยกันก็เป็นอย่างนี้เลย
ผมจะไปช่วย
ได้
<laughs> ไม่
ไม่เป็นไร
ผมจะต้องอยู่ล่างไงซับจะต้องอยู่ล่าง
โอ้ย hard lane ชอบของชอบบอกให้ใช่ไหมอยู่กับทันดรา
ไม่เอาไม่อยากไปอยู่ตอนนี้รู้สึกว่า hard lane มันจะเป็นเลนอาถรรพ์อยู่ทีไรแม่งแพ้มาตลอดเลย
ดูทันด้าแม่งเต้น <laughs> เอาต้าอะไรวะไม่เคยเห็นทันด้าเนี่ย
ล้างคนป่า
คนป่าอู้เถื่อนชิบหาย
พี่น้องคุกกี้อ่ะดูดีๆครับ
<laughs> ทันด้ามานี่หน่อยทันด้าพาผมไปบาดหน่อยแป๊บเดียวดูจากลักษณะน่าจะกินข้าวแล้วก็ทิ้งตัวไว้นะกูเสี่ยงชีวิตไปเลยปักหวาดเพื่อประเทศชาติ เพื่อความเป็นอยู่ของเฮลบอนเฮลบอนนี่มันฝั่งนี้หรือเปล่าวะ <laughs> มันมีเฮลบอนกับลีเจนใช่ไหมไม่รู้ไม่ค่อยได้สนใจนะเกมเมอร์เวลาเล่นเกมเนี่ยจริงๆต้องสนใจเนื้อเรื่องของเกมนะแต่เราไม่เคยสนเลยสนแต่เนื้อเรื่องของฮีโร่ของขี้ป่าอะไรอย่างนี้
อู้นายจะฆ่ายากอยู่ ยาก อย่าไปฆ่ามันเลย
MOBA นี้เป็นเกมสงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุดเขาเรียกอย่างนั้น
ไปเวลเดี๋ยวกดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยกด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 ก่อนเลยอาบาจาเฮ อาบาจาฮี นี่ไงกดก่อนเลยจัดให้ขอมาผมจัดให้อาจจะปิ้ว
เย็ดเคไม่เอาแล้วไม่
อะไร ฮ่า
แหลมมาคาดได้
กดก่อนกดก่อนกดก่อน กดแหลกกดยับกดเยินกดแบบยับเยิน
ต้องถึงขั้นเรียกเพื่อนมาช่วยเลย
อัพปั๊บปั๊บ นะได้ skill 3มาแล้วอย่างนี้ต้องจัดหนักอะไรเล่าฮะอะไรอะไรเล่าอะไรเล่าฮะอะไรหาล่าตัวมัน กูเจอตัวแล้วกูตีกูไล่คิวแบบดูเดือดกูแลกบัตรชาลิตนะรู้ยัง
โอ้
เว้ยมันต้องดุอยู่แล้วมากับคนเถื่อนอย่างนี้ดูอวตารซะก่อนนี่มันป่าเถื่อนมากเลยนะถ้าเมื่อกี้ไล่ถึงน้ำพุก็จะไล่นะเมื่อกี้
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น
อู้มันไม่ได้แล้ว
ไม่เอาแล้วนะฮ่าฮ่าเดี๋ยวผม
ไม่เอานะใช่ไหมเดี๋ยวได้นั่งเครียดกันอีก มันไม่ตลกเลยนะผมอะ
<laughs>
<laughs> จริงๆนะท่านผู้ชมผมว่าไม่ตลกเลย <laughs>
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
อย่าถือสาผมเลยฮีโร่ศัตรูกำลังไปเรียนบทเขาบอกมาอย่างนั้นนะต้องไงโอ้ ดีนายคลิปเรา
โอ
เริ่มปีกกล้าขาแข็งเถียงคำไม่ตกฟากดูนะไอเด็กคนนี้เดี๋ยวมันมาดีนายคลิปอีกไอ้ลูกจังไรนี่
้ ขอผมเรื่องสองก่อนนะเดี๋ยวพอ
ไอ้ ยะโอ้โหเอากูอีกแล้วทันด้ามันทำกูทันด้าเอาขวดมายืมเติมหน่อยแป๊บหนึ่งขอขวด <laughs> ทำไมกูมาถึงจุดนี้ได้ไงกูมาถึงจุดที่ขอขวดคนได้ไงเนี่ยฮะเอาโนแม่งวิ่งใส่กู อย่าทำงั้นดิ อย่าทำอย่างนั้นดิอู้ ช็อตนี้กูสวนเลยกูบอกให้
รู้สึกจะอัพ skill ผิดด้วย
มึงอย่าทำงี้กู <laughs> คนเถื่อนแม่งดูมันความเร็วในการวิ่งมึงเยอะกว่ามัน5ว่ะทันด้าวิ่งเร็ว300ช้างแม่งวิ่งเร็ว295แต่แม่งเอาอะไรมาฉีดใส่ไม่รู้อ่ะแม่งเอาลำแสงมาฉีดใส่อ่ะ
เดี๋ยวโทษ <laughs>
เป็นภาพที่ไม่น่าจดจำ
พี่ช่วงนี้พี่หายไปไหนไม่ค่อยลงคลิปเลยคิดถึงนะเนี่ย
โอ้ไม่ได้ลงเลยช่วงนี้มันลงไม่ได้
โอ้โห
channel โดนแบนไม่รู้เหรอฮะ
ไม่รู้ทีผมไม่รู้ที
ไม่รู้ทีนี่เป็นคนใต้ปะเนี่ยไม่รู้ทีเนี่ย
คนใต้ครับผม
เอา ไอ้น้องเป็นคนใต้เหรอโอ้
ครับ
เว้ยคนบ้านเดียวกันนี่หว่า
อ๋อ พี่คนที่ไหนอะ
อยู่แถวแถวใต้ถุน <laughs> เขาไม่ตลกกับกูนะกูว่า <laughs> นี่ <laughs> กูเห็นมึงแล้วมึงมากันทำไมแค้นจัดเหรอแค้นจัดอ๋อน่าจะเกิดจากอาการแค้นจัดนั่นเองผมก็นึกว่าอะไรนะโอ้ยก็ไม่บอกกันให้เข้าใจมันเลยเป็นเรื่องบานปลายผลกระทบรุนแรงเห็นไหมนี่ก็ยังเก็บเลเวลอยู่นะยังไม่เวล5ยังทำอะไรไม่ค่อยได้เวล 5ก็จะไล่ถึงน้ำพุอยู่หรอกโมนาดกูอนาถมากไปเลี้ยงเขาเวล3อยู่นั่งสารจิบจิมนี่เลยพาเลยนี่ไงเป็นไงล่ะแรงเปล่าเรียกได้ว่าใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งไม่ถึงระดับ2มึงจะกันป้อมไปทำไมไม่รับ
คุณ ตายครับ
ปล่อยให้มันไปตามสายน้ำคลิปนี้อาจจะเกิน15นาทีนะครับผมต้องตัดอย่างรุนแรงต้องรีบกดต้องกดมันให้ยับเรียกได้ว่าภาพสวยงามแน่นอนคลิปนี้นะรู้ยังน่าจะยังไม่รู้ถ้าผมไม่บอกเริ่มจะเข้าใกล้กูละ
อะไรเมื่อกี้มึงเดินกลับมาทำไม
เริ่มจะเข้าใกล้กูละเริ่มจะเข้าใกล้กูแล้วอย่าเข้ามาใกล้สิอย่าทำอย่างนั้นสิอย่าเข้ามาใกล้สิ
มึงเดินกลับมาทำไมเนี่ย
มันน่ากลัวโอ้โหข้างล่างมีเหลืองแล้วเขาเรียกว่ามีเหลือง เอ้าไอ้เหี้ยเอ้าทำไมทำกูอย่างเงี้ยดูดิโอ้โห อุ้ยไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าขอผ่าทีนึงไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมทำอย่างเงี้ยโหเอ้ยมาดักคิวกันได้ยังไงช้างน้ำโอ้โหไอ้ทุเรศโหมันทุเรศจริงๆถ้ามี
เถื่อนไป
ulti นะผ่ามันตายแล้วแต่ไม่มีไงมันก็เลยผ่ามันไม่ตายก็เลยทำอะไรมันไม่ได้ก็ตามน้ำไปอู้ช็อตนี้
นี่พี่เพิ่งตื่นหรือยังไม่ได้นอนเนี่ย
โอ้โห ยังไม่ได้นอนดิสายนี้ เกมเมอร์ตัวจริงเขาไม่นอนกันนะผมว่า
พี่ออนเลยตอนดึก
on แต่กด off ไว้ไงออฟไลน์ไว้
อ๋อ
เกมนี้ท่าทางจะยาวว่ะไม่อยากให้เกิน15 นาทีนะท่านผู้ชมจากรูปแบบของผมอ่ะ
แครี่มันโดนกดอยู่อะ
เฮ้ยงั้นก็15 นาทีจบแล้วแบบนี้เรานะคอนเลยคอนนี้มันเลยอย่าให้มันเกิดไง
แค่ ความคิดที่ดีครับ
เฮ้ยได้ ulti แล้วเว้ยใครเลือดน้อยบอกนะเดี๋ยวลัดให้ เฮ้ยเอาดิอะไรอะไรติ๊กอะไรเลือดเต็มอยู่ปิงชิงปุ้งชิงปิงชิงปุ้งชิงปิงกูพาได้กู ulti เลยกูบอกให้แต่ไอ้เฮียนั่นแม่งดูเดือดดูคนเถื่อนเป็นไงดูคนเถื่อนไว้เป็นตัวอย่างถ้ามันไม่ตายนี่เลยถึงน้ำพุแล้ว
ผมเล่นไม่เป็นนะซันด้า
ทันได้เล่นยากนะแต่ไอคนเถื่อนนี่มันโหดจริง double damage อ้าวมึงติ๊กทำไมอ่ะติ๊กแล้วเก็บเองมาเลย อู้ไม่กูมีส่วนร่วมเลย
เออเฮียเยอะ
เอาป้อมกลางดีกว่ามากันครบแล้วเดี๋ยวบวกเป้าข้างล่างอ่ะเดี๋ยวกด ulti ให้อู้ย
สวิตว่าไง
บวกเป้ายังกับกูจะเข้ากับเขา
อันตีไปเลยเนี่ยเดี๋ยวสวิตอะ
ได้แล้วป้อมกลางเนี่ย เขาไม่ตายดิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
บอกว่าจะ ulti ให้เราก็ต้อง ulti ให้นะรีมานาก่อนอันดับแรกอย่าเพิ่งไปรวบรัด
ไม่ต้องกลับนะให้ยาแดง
ของใหญ่เอาเฮียกลับกันหมดเหรอไม่บอกกูว่าไม่เรียกกูกลับด้วยวะโอ้ไอซองตัวนั้นถ้าไม่เรียกกลับเนี่ยกูเข้าถึงน้ำพุจริงนะเมื่อกี้เนี่ยดูแม่งล้อมไป
One of your structures is under attack.
ต่อเนื่องป้อมร่างต่อเนื่องมีรีมานานะรู้ยัง9 นาทีได้รีมานาแล้วนี่คิดว่า 4M จริงๆไม่ใช่โนมอนยาวเลยขึ้นเลยเอ้ยกลางว่ะวับวับวับดิ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ยาไม่ได้อะต้องวาร์ป
เอาว่ะเอา ว่ะแม่งเอาเรื่อง
One of your structures is under attack.
ว่ะ เฮ้ยตึงไว้ไอ้สัตว์นี่มึงรู้เรื่องไงนี่ไงมันหันหน้าใส่เหรอนี่ไง เฮ้ยโมนาด อู้ <laughs> ทำไมโมนาดยิงไม่ออกเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
Massacre!
มันยิงไม่ออกเมื่อกี้
อู้เห็นเลยเมื่อกี้เห็นชัดๆเลย10 นาทีแล้วไอ้เหี้ยกูต้องทำเวลานะเนี่ยไม่งั้นกูลงคลิปไม่ได้นะคลิปนี้ตัดแหลกแจกแถมรุนแรงมากมานี่ดิมานี่เอาไงโดดเข้ามาดิพวกกูเยอะเว้ยจำไว้พวกกูเยอะมึงอุ้ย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 กล้าทำงี้กูได้ไงฮะกูกลับดีกว่าจริงๆอย่าไปสนเขาเลยกลับดีกว่าให้เขาบ้าพลังไปเดี๋ยว
เออต้องวาร์ปแป๊บ
ulti ไปช่วยบวกกันเลยเอาละบวกเปล่าเดี๋ยวมี ulti ทีนึง
ไม่ตาย <laughs> ช่วยไม่ได้
คิวได้เปล่ามี ulti ทีนึงอ่ะ
โอ้ยติดช่วยด้วยติดที
อู้ไม่ได้ถอยถอยถอยยาวเลยถอยยาวเลยอู้อนาถ
โมนานครับไม่ใช่อนาถ
<laughs> อู้โมนาดอู้
อุ้ยโทษแป้นลั่น
ยังไงสวนเลยไหมฟังนี่ใช้รีมานะให้มันคุ้มเพื่อเพื่อนฝูงเราประชาข้างบนนี่ฟาร์มฟรีแล้วเนี่ยมันไปขัดขวางมันซะหน่อยแล้ว นี่ไงเอ้าไม่ตายอีกโอ้โห นิดเดียวโอ้โหนิดเดียว มึงเต็มที่3ดอกเลยนะ
อ้าว
มันจะตายแล้วมันไม่ตายวะ
บอกแล้วพี่บอกแล้วให้อาบน้ำไม่เชื่อเปรี้ยวเชียว
โอ้เปรี้ยวมากช่วงนี้รู้สึกจะเผ็ดแล้วนะเนี่ยไม่เปรี้ยวอย่างเดียวเกมพลิกด้วยเฮีย
ได้อยู่สวิปได้ฟาร์ม
อ้าวสวิปกูเอ้ามีสวิปด้วยเหรอเนี่ยจะได้ wind walk แล้วด้วย
โอ้ยยิงไม่เข้าเลย
ว่าไงโมนาดเราอุ้ยอุ้ยอู้มันมีการ skill อะ โอ้
ถึกเราไม่ใช่ตัว damage
ใช่ดิเราต้องใช่ดิตัว damage
ตอนนี้เล่นเป็น carry ไม่เป็นถ้านิวโพล่าตัวชอบ
โอ้
โอ้ยไม่ถึง
เฮ้ย บวกอะไรกันวะน่ะเอาเพื่อนโดนไล่เว้ยไม่ยอมไม่ยอมอย่างนี้ไม่ยอมเอาตัวหลังก็ได้เอาตัวหลังก็ได้เนี่ย
เห็นไม่เห็นไง
ลุม
เอากันเบสมันเมิน
เฮ้ยแม่กติ กูถอยก่อน
เอาตามต่อเดี๋ยวจะใส่เหตุไปให้
ต่อดีต่อดีอย่ายอมมันไม่โดนวิ่งเร็วอ่ะอู้อะไรวะ
ไม่อยากให้ครับผม
ไปไล่ถึงน้ำพุเลยอ้าวนึกว่าจะโหดอู้ทีมเราทำไมทำตัวทุเรศอย่างงี้ฮะโอ้โหเป็นกูไล่ถึงน้ำพุแล้วกูไม่ได้วิ่งเร็วเฉยได้ buff โมนาเนี่ยวิ่งไปแล้วเข้าไปแล้ววันนี้มี ulti เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ช้างนี่แม่ง
ตรงไหนตรงไหนติ๊กติ๊ก
ตรงกลางเอาเลยตัวไหนก็ได้ เอาไอ้ช้างแม่งเอาอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เอาดีมาปิดทางกูทำไมเนี่ยสวิปเบดไม่มี
อ้าวไม่โดนกูอีก
damage เลยถอยก่อนถอยก่อนเริ่มเผ็ดแล้ว
สวิเบต
อุ้ยแก้วาด
เล่นสายแก๊งกันถ้าว่าไม่ออกของมาอย่างเนี้ย
อุ้ยทันด้ากู
ถ้าเล่นอย่างนี้ก็ต้องหาเรื่องบวกอย่าให้ดาร์กได้ฟาร์ม
เอาต้องออกว่ะ14 นาที 50แล้วเนี่ยอุ้ยจบแล้วลงคลิปไม่ได้แล้วเข้ากลางเลยมาทุกคนเลย5คนเลยสู้ได้สบายของมันยังห่างเราหลายชั้นมันออกอะไรอะโซติวอะมันมี rune wind walk นะมี
วิงวอล์ก
rune wind walk ระวังด้วย ulti มันเวล11แล้ว ulti ที่ไปหวัน5ตัวว่ามากลางแล้วเปล่าเห็นแวบๆเมื่อกี้จิตสัมผัสกูไม่น่าจะพลาดไม่มี ulti เช็คไม่ได้น่าจะกด wind walk แล้ว ยืนแถวนี้แหละหวาดฟ้าอีกอันปักลึกเข้าหน่อย
เข้าปะทะตรงนี้
นั่นไงมัน wind walk แล้ว เฮ้ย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 กูไปทำอย่างนั้นได้ไงเนี่ย
ตัวนั้นก็ได้
นั่นไงเจอกูก่อนเลยเอาได้ป้อมกลางแล้วเข้าเลยเข้าเลยมันเสียกำลังใจแล้วตอนนี้บุกดิอย่าให้มันถอยบุกเลยบุกเดือด ไอ้ช้างล้มเปล่า เอาแล้วก็ไปโดนใบกับเขาอีกกู ตันแล้วเล่นให้ตาย
หัวหมูทะลวงฟัน
หัวหมูทะลวงฟันว่ะใครใช้เสียงนี้วะเอ้าไอ้น้องใช้เสียงนี้เหรอหัวหมูทะลวงฟัน
ครับชอบ
The Legion have
เห็นไหมแมป สว่างเลย
One of your structures is under attack.
แม่ตอนนี้
แมปสว่างเพื่อการนี้เหรอเนี่ยขาดเงินเท่าไหร่วะ20 บาทใช่เรื่องไหมเนี่ยขาด20 บาทเนี่ยฮะใช่เรื่องหรือเปล่าไม่ใช่เรื่องมันเป็นลาวเพราะเรื่องต้องคู่กับลาว
ดาครับ
ว่าพูดอะไรไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจพูดจาวกวนงงกันทั้งคลิปดีแล้วโอ้
ตัวนั้นใช่ไหม
skill ไม่เข้าเลย จริงๆต้อง skill creep แรงกว่าฮีโร่นะ
ดาร์กในป่า
เหมือนในกาเซียนเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เป็นไปไม่ได้ ไม่จริงอีก300อู้อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเงิน300นะครับท่านผู้ชมผมบอกไว้ก่อน ถ้าเลือดเหลือแค่นี้แต่ผมจำเป็นจริงๆเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเงิน300นี่ไงเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเงิน300อุ้ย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 เกือบตายหาแล้วไหมล่ะได้มาแล้วแถวบ้านเรียกควันฟ้าแต่จริงๆแล้วมัน spell Sunder เนี่ยมันได้
ไปแกมนะ
Wind Walk แล้วมันจะ kill ใครก็ได้เราต้องสกัดมันไว้ปักหวาดฟ้า kill รั่วไม่ต้องห่วงหรอกมี Thunder สบายหาให้ดูเลย
มีโมนาดครับผมหวาดทั่วแมป
อู้ดีนะ
กลางอยู่ตัวเดียว
เข้าดิ
สองตัว
โอ้ยทุเรศจริงๆทำตัวทุเรศได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอช้าง
บนโดนครับผมพี่น้องครับ
เอาแล้วทำไมต้องเสกผมด้วยเนี่ย กูใช้ skill ทั้งหมดให้ได้อ่ะ
เฮ้ยเร็วๆดีอุตส่าห์ใช้เพื่อนเป็นตัวล่อถ่วงไว้ให้นี่ครับพี่น้องครับพี่น้องพี่น้องอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
โอ้โห มันไม่ตาย เสียดายชิบหายมีแต่ตัวจะตายว่ะเอาให้ตายดิให้มันอยู่อ่ะไอ้3ตัวที่เหลือน่าตายมากเนี่ยแต่ละตัวเลือดไม่ถึงครึ่งนะเมื่อกี้ข้างหลังโดนเข้าอ่ะแม่งล้วงโซติลฟาร์มดีชิบหายอ๋อล่างดีกว่าปะไปรวมกันที่ข้างล่างมาใครไม่มี mana เดี๋ยวให้มันน่าจะถึงจุดไคลแม็กซ์ได้แล้วนะกันเบสไม่อาบน้ำไปแล้วกันเบสทำไมไม่อาบน้ำอ่ะเอ้ากันเบส
สวยกด carry มันได้พอช้างก็กด
อู้กันเบสเจ๋งว่ะ
carry มันได้เนี่ย
เฮ้ยขึ้นป้อมเลยได้อยู่แล้วป้อมเนี่ยทำไมกล้ามาวะเฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่เข้าโอ้โหคือมัน ulti ได้อย่างงี้เราแย่นะ
บ๊ายบายจ้า มีหวัดฟ้าทำไมไม่ปักโอ้แย่แย่
โอ้แย่มีตั้ง3อันซื้อมาทำไม
โอ้
อู้อนาถเข้าสู่สถานการณ์เงียบขรึมและก็โศกเศร้าสถานการณ์นี้มีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวคือกันเบสเอาขบวนเล่นแล้วเว้ยนำทีมโดยคนเถื่อน
นี่
ยังไงออบนเลยดีกว่ามาคลิปดันแบบสวยมากมีรถคันหนึ่งมาเดี๋ยวรีมานาให้มาใกล้ๆผมชึม
แล้ว
หวัดฟ้าหน่อยมันเข้าแล้วมั้งเนี่ย อะไรกันเอาป้อมให้แตกๆไปดิตีเลยเข้าไปตีดิโอ้โหเก็บมันก่อนดิเก็บมันก่อนให้ได้ดิ เฮ้ยเจอมันวิ่งวอล์กไล่หาแล้วเนี่ย
ระวัง
Home of
โอ้ยแต่แม่งมีตัวตามหลังมา
Big Bear. Fabulous. Gotcha.
เอา
Serial killer.
บวกช้างเปล่าบวกช้างเปล่าเอาโอ้โหตีนแตกเลย carry กู <laughs> กูตาย
Deserves its own anthem.
ฮ่าฮ่าฮ่า
Regeneration.
ช็อตนี้ไม่น่าเลยนะพาท่านผู้ชมไปพบกับความพ่ายแพ้อีกแล้ววันนี้ อุ้ยได้ว่ะ carry เราไอ้ยะ
Ultimate Warrior.
ขี้แตก218
ดาร์กได้ฟูรี่ละ
Legendary.
ตอนนี้เราขึ้นแหลกไม่ได้เหรอวะเรามีพลังไม่พอที่จะสู้มันใช่ไหมไม่คิดว่าจะห่างกันถึงขนาดนี้นะ
ดาร์กเจ้าเบอร์เซิร์ก
ตรงกลางตรงกลางเร็วเข้าเลย
เนี่ยมันเปรี้ยวเนี่ยมันเปรี้ยว
เอาวิ่งไปไหนล่ะ carry กู
Double damage. Onslaught.
ไล่เลยขึ้นเลย โอ้ยโดดคลิปนิดเดียวมึงยังจะกล้าโดดน่าอายไหมเนี่ยโดดคลิปดิ้นแบบคานหนี้ตายอ่ะเมื่อกี้อ่ะโอ้โหสวิปอ้าวไม่ใช่สวิปนี่หว่า
สโลอีก โอ
<laughs> กูหมายถึงชาโดว์เบด <laughs> สวิปบอกกูเกี่ยวอะไรเนี่ย